สวัสดีครับผมบอยประกณ์น,นะครับ ว่าทาไมผมถึงเลือกซิฟเวอ์โปรตีนพักนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะคุณประโยชน์นั่นเองซิฟเว์โปรตีนพัดส่วนนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นเว์โปรตีนที่มีสารอาหารครบถ้วนนะครับเหมาะมากๆเลยสาหรับคนที่ชอบออกกาลังกายเพราะว่าประโยชน์อย่างหนึ่งของเว์โปรตีนเนี่ยก็คือเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอเวลาที่เราเออกกาลังกายไปเนี่ยกล้ามเนื้อจะมีการยืดมีการฉีกซิฟเวอ์โปรตีนเนี่ยจะเข้าไปช่วยเสริมตรงนี้ทําให้กล้ามเนื้อของเรานะฮะมีการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็มีกล้ามที่ดูดีเป็นรูปเป็น สำหรับคุณผู้หญิงนะฮะที่กําลังต้องการที่จะดูแลรูปร่างตัวเองอยากจะเรียกว่าคุมน้าหนัก <Okay. S 1> ชิฟเวโปรตีนพัสเนี่ย <Okay. S 1> ก็สามารถที่จะช่วยคุณได้นะครับ <Okay. S 1> ระหว่างมื้ออาหาร <Okay. S 1> เรียกว่าเป็นมื้อว่างนะครับผม <Okay. S 1> อร่อยอยู่ท้องนะฮะ <Okay. S 1> แล้วก็ได้คุณประโยชน์จากสารอาหารครบถ้วนนะครับผมอันนี้เป็นประโยชน์หลักๆที่สําคัญมากๆเลยนะฮะ okay. โปรตีนที่อยู่ในทริปเวโปรตีนพัสนี้นะฮะเป็นเวโปรตีนที่นําเข้าจากสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะฮะถึงมาตรฐานแล้วก็คุณภาพที่ยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะฮะก็คือเรื่องกลิ่นและรสชาตินะครับผมทริปเวโปรตีนพัสนะฮะมีรสชาติคือเป็นรสนมกล้วยเกาหลีนะฮะบอกเลยว่าถ้าใครได้ลองติดใจแน่นอนนะครับหอมอร่อยดื่มง่ายนะครับผมนี่พกติดตัวไปทุกที่เลยนะครับไปยิมผมก็พกไปนะฮะไปทํางานผมก็พกไปนะครับง่ายๆแค่ฉีองนะะ ใส่ขวดน้ำขยาวขยวแปบ๊บเดียวดื่มได้อร่อยมีประโยชน์ครับซิบเวโปรตีนพัทครับผม